ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก คนไทยคิดอย่างไรนะครับ เพิกถอนพื้นป่าอุทยานทับลาน 6 จุดแสนไร่ก็ต้องบอกก่อนนะครับ ว่าที่ป่าทับลานตอนนี้นะครับ หลายๆคนก็บอกเฮ้ย อีกมุมหนึ่งนะประชาชนเขาทำมาหากินอยู่ ถามว่าวันนี้นะครับที่ประชาชนทำมาหากินเนี่ยเขาก็แบ่งให้ที่ทำมาหากินแต่ว่าไม่สามารถซื้อขายได้นะครับไม่สามารถเปลี่ยนมือได้หรือว่าอะไรได้ก็คือตกสมมติว่าถ้ารุ่นพ่อก็ไปรุ่นลูกเท่านั้น แต่ไม่สามารถซื้อขายเปลี่ยนแปลงได้ เป็นที่สำหรับทำมาหากิน แต่วันนี้มีความพยายามที่จะนะครับออกเป็นเอกสารสิทธิ์ต่างๆ เพื่อจะมีการซื้อขายกันได้ เพื่อจะเปลี่ยนมือกันได้หรือเปล่า เพื่อจะเอาพื้นที่เหล่านี้ไปขายให้กับนายทุนหรือเปล่า เพื่อจะตกเป็นนายทุนหรือเปล่า และที่สำคัญนะครับประชาชนนะครับที่ ครอบครองที่เนี่ยมันไม่ถึง 2.6 แสนไร่หรือเปล่านะครับมันมีแค่ 50,000 กว่าไร่หรือเปล่า แต่มันมีนายทุนเข้าไปรุกเนี่ยนะครับอีก 400 กว่าไร่เนี่ยนะวันนี้กำลังจะออกเอกสารสิทธิ์หรือจะใช้วิธีแบบเหมาเข่งทั้งหมดเลย แล้วสุดท้ายที่เหล่านี้จะตกไปอยู่ในมือของนายทุนหรือเปล่า อันนี้คือสิ่งที่ประชาชนต้องรู้นะครับ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยไม่ใช่ไม่อยากให้ประชาชน วันนี้ต้องบอกก่อนว่าที่อุทยานเขาทำนะก็คือประชาชนเนี่ยมีพื้นที่ทำมาหากินแต่เพียงแค่ซื้อขายไม่ได้เปลี่ยนมือไม่ได้ แต่วันนี้มีพยายามที่จะต้องการให้ขบวนการสามารถซื้อขายได้เปลี่ยนมือได้ ถ้ามีการซื้อขายได้เปลี่ยนมือได้แน่นอนครับตกไปอยู่ในมือของนายทุนอย่างแน่นอนใช่หรือไม่นะครับ 8 กรกฎาคม 2567 จากกรณีนะครับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเปิดรับฟังความคิดเห็นในกรณีเพิกถอนพื้นที่อุทยานแห่งชาติทับลานฝั่งจังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งจะต้องตัดพื้นที่ป่าจำนวน 265,286.58 ไร่ออกจากการเป็นพื้นที่ป่าอนุรักษ์ เมื่อวันที่ 4 ถึงที่ 5 ที่ผ่านมาโดย Facebook นะครับอุทยานแห่งชาติทับลานได้เปิดให้ประชาชนมีส่วนร่วมในครั้งนี้ โดยการให้แสดงความคิดเห็นผ่านเว็บไซต์ของอุทยานระหว่างวันที่ 28 มิถุนายนถึงวันที่ 12 กรกฎาคม 2567 ต่อมานะครับทางมูลนิธิสืบนาคเสถียรมีข้อกังวลว่าการจัดการของภาครัฐในลักษณะนี้อาจจะส่งผลกระทบต่อการเชื่อมต่อนะครับระบบนิเวศของสัตว์ป่าและเพิ่มความรุนแรงความขัดแย้งระหว่างคนกับสัตว์ป่าเพิ่มมากขึ้น ระบุว่า 1 นะครับท่านเห็นชอบการใช้เส้นปรับปรุงนะครับสำรวจแนวเขตปี 2543 ในการปรับปรุงที่แนวเขตที่ดินของรัฐแบบบูรณาการในอัตราส่วน 1:4,000 หรือว่า 1 แมทเพื่อกำหนดให้เป็นอุทยานแห่งชาติทับลานหรือไม่ อย่างไรนะครับ 2 การปรับเปลี่ยนสภาพพื้นที่อนุรักษ์นะครับเป็นที่ดินเพื่อเกษตรกรรมและสามารถแก้ไขปัญหาด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมได้อย่างยั่งยืนหรือไม่อย่างไร 3 มั่นใจหรือไม่ว่าเกษตรกรที่ได้รับประโยชน์ในพื้นที่เป็นเกษตรกรอยู่นะครับอาศัยทำกินในพื้นที่ดั้งเดิมและจะสามารถควบคุมดูแลให้ไม่ให้มีการซื้อขายเปลี่ยนมือไปถึงมือของนายทุน 4 การใช้แนวเขตเมื่อปี 2543 ซึ่งเป็นวัตถุประสงค์ป้องกันการลุกป่าไม้ทำลายป่า มาใช้เป็นแนวเขตอุทยานแห่งชาติทับลานขัดต่อวัตถุประสงค์นะครับเริ่มแรกของการสำรวจทำแนวเขตเมื่อปี 2543 และมติรัฐมนตรีเมื่อ 30 มิถุนายน 2541 หรือไม่ 5. การเป็นแนวทางที่ทำให้เกิดการเพิกถอนพื้นป่าอนุรักษ์แห่งอื่นอีกหรือไม่อย่างไรในพื้นที่อื่นๆที่มีราษฎรที่อ้างว่าขาดแคลนที่ดินทำกินและมีสิทธิ์ที่จะได้รับการช่วยเหลือเพราะนะครับเป็นประชาชนคนไทยเช่นกัน 6. เป็นการขัดต่อนโยบายป่าไม้แห่งชาติที่กำหนดให้ประเทศไทยมีป่าไม้ เพื่อการอนุรักษ์และเป็นเศรษฐกิจนะครับไม่น้อยกว่า 40% ของพื้นที่ทั้งประเทศหรือไม่อย่างไร 7 จะส่งผลต่อสภาพการเป็นพื้นที่มรดกโลกธรรมชาติของกลุ่มป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่นะครับการถูกการลดค่า โดดเด่น อันเป็นสากล OUV ตามหลักสากลยูเนสโกหรือไม่นะครับอันนี้ก็เป็นมูสืบนาคเสถียรนะครับก็อย่างที่บอกว่าวันนี้นะถ้าจากตามข้อมูลที่ออกมาเนี่ยนะครับก็หลายๆคนก็บอกเฮ้ยถ้าแบบนี้ก็คือชาวบ้านก็ไม่สามารถจะเข้าไปทำมาหากินได้แล้วก็ที่ดินของชาวบ้านก็ต้องบอกว่าวันนี้ที่ดินของชาวบ้านนะครับตามข้อมูลเนี่ยก็ทำมาหากินได้แต่เพียงแค่ซื้อขายไม่ได้แต่วันนี้ชาวบ้านพยายามจะทำให้ที่ดินตรงนั้นซื้อขายได้หรือเปล่านะครับการซื้อขายเนี่ยสุดท้ายแล้วมันจะเปลี่ยนมือไปหรือเปล่าสุดท้ายไม่ได้เป็นที่ทำมาหากินไม่ได้เป็นที่เกษตรกรไม่ได้เป็นที่ชาวบ้านแต่กลายเป็นของนายทุนหรือเปล่าอันนี้คือสิ่งที่อันนี้ต้องการถ้าถามว่าวันนี้ถ้าชาวบ้านต้องการที่ทำมาหากินก็สามารถทำมาหากินได้ทำไมต้องเดือดร้อนแต่การที่เดือดร้อนต้องการที่จะออกโฉนดหรือออกเอกสารสิทธิ์เพื่อจะเปลี่ยนมือมันคือต้องการจะซื้อขายที่ดินตรงนั้นหรือเปล่าครับตั้งคำถามเอาไว้ตัวโตๆใหญ่ๆเลยครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ